เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาทำการวิเคราะห์นะครับว่าระหว่างแทงท็อปมาสเตอร์นะครับกับซุปเปอร์ดาร์กชายเนี่ยตัวไหนนะครับคือที่สุดของกระสอบทรายอย่างถ่องแท้แน่ๆนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมได้ทำตัวด้วงนะครับกับราชาทะเลลึกนะแล้วก็ได้ผลตอบรับเป็นอย่างดีนะครับแล้ว EP นี้เนี่ยคนก็ขอกันเข้ามาเยอะอีกแล้วนะครับว่าพี่ยังเหลือตัวแทงท็อปนะครับกับซุปเปอร์ดาร์กเนี่ยถ้าวัดกันแบบไม่เอา damage เลยนะแบบที่ช่วยทีมได้เยอะจริงๆที่เป็นกระสอบทรายได้จริงๆนะครับเพราะว่าตอนวัดด้วงกับราชาทะเลลึกเนี่ยมันจะเป็นแท้งที่เรียกได้ว่าเป็นแท้งมหาโหดในตัวอยู่แล้วนะครับและแถมยังมี skill การตีเดี่ยวนะครับที่ค่อนข้างรุนแรงทั้งคู่อยู่แล้วนะครับสำหรับด้วงกับราชาทะเลลึกนะครับแต่พอมาเป็นแท้งท็อปกับซุปเปอร์ดาร์กเนี่ยมันไม่ได้มี damage โดดเด่นอะไรขนาดนั้นนะครับอันนี้เนี่ยก็เลยจะมาเน้นนะครับที่การเป็นกระสอบทรายนะครับไม่เน้น damage นะครับสำหรับ EP นี้นะเดี๋ยวมาดูกันว่าทั้ง2ตัวนี้นะครับตัวไหนจะเป็นที่สุดของกระสอบทรายใน EP นี้ครับผมก่อนจะเริ่มคลิปนะครับให้ลองคอมเมนต์กันดูนะครับว่าตัวไหนจะเป็นที่สุดนะครับในมุมมองของผมนะสำหรับคนอื่นผมไม่รู้นะครับแต่ผมจะมาวิเคราะห์ในแบบมุมมองของผมใน status พื้นฐานและใน skill นะครับที่สามารถช่วยเพื่อนได้ดีที่สุดนะครับลองคอมเมนต์ดูนะครับว่าใครคือที่สุดใน EP นี้นะครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปรับชมกันเลยดีกว่าฮะ เริ่มแรกนะครับเดี๋ยวเรามาดูในข้อมูลพื้นฐานนะครับซุปเปอร์ดาร์กชายเนี่ยก็จะเป็นสายต่อสู้คลาสฮีโร่นะครับแทงท็อปเนี่ยก็เป็นสายเดียวกันเลยต่อสู้แล้วก็คลาสฮีโร่เหมือนกันเลยนะครับสำหรับในสายของตัวละครนะครับแล้วก็ status พื้นฐานเนี่ย แทงท็อปเนี่ยโจมตีกับ HP นะครับอยู่ที่364นะครับ HP อยู่ที่ประมาณ 2,180 ประมาณนี้แล้วกันอ่ะ ส่วนซุปเปอร์ดาร์กเนี่ย HP อยู่ที่ 2,280 นะครับมากกว่า 100 นะครับแล้วก็พลังโจมตีเนี่ยอยู่ที่ 381 นะครับก็เยอะกว่าแทงท็อปนะครับสำหรับซุปเปอร์ดาร์กนะใน status พื้นฐานนะครับส่วนป้องกันกับความเร็วเนี่ยอยู่ที่ 96 กับ 97 นะครับส่วนแทงท็อปเนี่ยอยู่ที่แค่ 92 นะครับกับ 98 ความเร็วของแทงท็อปเนี่ยจะไวกว่า 1 นะครับผมอันนี้เนี่ยให้โดยรวมนะครับ status พื้นฐานเนี่ยผมให้ซุปเปอร์ดาร์กนะครับชนะไปแล้วกันนะครับโอเคส่วนจุดเด่นนะครับจุดเด่นของซุปเปอร์ดาร์กเนี่ยจะเด่นทางด้านของการโจมตีทั้งแนวตั้งนะครับและทำการแบกรับ damage นะครับส่วนแทงท็อปมาสเตอร์เนี่ยจะเป็นการโจมตีทั้งแนวตั้งเหมือนกันแต่ว่าจะเป็นการช่วยให้แถวเดียวกันเนี่ยติดทนทานนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ skill กันดีกว่าในส่วนของ skill นะครับผมจะเริ่มที่แทงท็อปก่อนละกันนะครับ skill แรกของแทงท็อปนะครับจะเป็นการโจมตีเป้าหมายรายเดี่ยวนะครับสร้างพลังโจมตี 120% damage นะครับและทำให้ตัวเองเนี่ยติดรับ damage น้อยลง 20% 1 รอบนะครับส่วน ulti เนี่ยจะเป็นการต่อสู้นะครับทำความเสียหายของศัตรูนะครับในรายแนวตั้งนะครับสร้าง damage 150% พลังโจมตีนะครับและทำให้ตัวเองกับเพื่อนในทีมเนี่ยที่อยู่ในแถวเดียวกันนะฮะติดทนทานอีกด้วยนะครับส่วน passive เนี่ยจะเป็นการสร้าง damage โบนัสต่อสู้ให้ศัตรูนะครับเป็น 8% ของค่า HP สูงสุดของตนเรียกได้ว่าตัวแทงท็อปมาสเตอร์นะครับจุดเด่นหลักๆเลยเนี่ยจะเป็นการรับ damage นะครับน้อยลงรับ damage ของตัวเองนะครับน้อยลงและทำให้เพื่อนและตัวเองในแถวเนี่ยติดทนทานและสร้าง damage โบนัสเพิ่มขึ้นนะครับส่วนซูเปอร์ดาร์กเนี่ย skill แรกนะครับจะเป็นการโจมตีต่อเนื่อง2ครั้งเป้าหมายรายเดี่ยวเหมือนกันเลยนะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยจะเป็นการทำให้ตนเองนะครับติดทนทาน อันนี้ก็จะคล้ายๆกับ skill 2ของแทงท็อปนะครับแต่ว่าของแทงท็อปเนี่ยจะเป็นการทนทานหมู่แต่ของซูเปอร์ดาร์กเนี่ยจะเป็นทนทานเดี่ยวนะครับเดี๋ยวมาดูที่ ulti กันบ้างนะ ulti เนี่ยก็จะเป็นการโจมตีศัตรูเป็นรูปแบบไม้กางเขนนะครับหรือว่ารูปบวกนั่นเองประมาณนั้นนะครับสร้างความเสียหาย 130% แล้วก็มีโอกาส 100% นะครับทำให้เป้าหมายหลักเนี่ยที่โดนโจมตีนะครับติดรับ damage 2รอบนะครับและแถมยังแชร์ damage ให้เพื่อนอีกด้วยนะครับผมตรงนี้เนี่ยคือดีมากๆนะอย่างเช่นแบบ เน้นเข้าทีมแบบพวกทีมสายพลังโจมตีหนักๆนะครับบางทีเนี่ยตัวพลังโจมตีเนี่ยมันจะบางนะครับก็ช่วยให้ตัวโจมตีเนี่ยสามารถยืนได้นานขึ้นเพื่อทำ damage ได้เยอะขึ้นนะครับประโยชน์มันก็จะดีมากๆนะครับแล้วก็ skill passive เนี่ยหลังเริ่มรบนะครับจะพัฒนาการลด damage ไม้ตายนะครับของศัตรูให้เพื่อนในแถวเดียวกันนะครับและตัวเองนะครับอันนี้เนี่ยก็ดีมากๆนะครับมีทั้งทนทานนะครับแล้วก็มีทั้งลด damage ให้เพื่อนในทีมกับตัวเองอีกด้วยนะครับและแถมยังแชร์ damage อีกนะครับตรงนี้เนี่ยถือว่าค่อนข้างครบเครื่องนะแล้วเท่านั้นยังไม่พอนะครับสำหรับซูเปอร์ดาร์กเนี่ยก็จะมีในส่วนของถ้าโดน โจมตี damage พิฆาตนะครับหรือแบบทีเดียวตายอะไรอย่างเงี้ยจะทำให้ซูเปอร์ดาร์กเนี่ยสามารถคืนชีพขึ้นมาได้1รอบนะครับด้วยค่า HP สูงสุด 30% สรุปนะครับตัวซูเปอร์ดาร์กเนี่ยจะมีทนทานนับสร้างโล่และก็ทำให้สามารถติดรับ damage ได้ด้วยแถมยังสร้างความเสียหายหมู่และแชร์ damage นะครับผมและแถมยังลด damage ไม้ตายลงแล้วก็ยังมีคืนชีพอีกด้วยนะครับถ้ามองเผินๆนะครับมองโดยรวมหลักๆแล้วเนี่ยซูเปอร์ดาร์คค่อนข้างจะเป็นต่อนะครับแล้วก็มี skill สถานะอะไรต่างๆค่อนข้างเยอะกว่าแทงท็อปมากๆนะครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันดีกว่าที่ skill แรกนะครับ skill แรกเนี่ยโดยส่วนตัวผมนะผมให้เสมอกันทั้งคู่นะครับเพราะว่าอะไร เนี่ยครับถ้าวัดกันที่ status นะครับตัวซูเปอร์ดาร์กเนี่ยจะมีติดต้านทานนะครับสร้างโล่ส่วนแทงท็อปเนี่ยก็จะมีทำให้ตัวเองนะครับได้รับ damage น้อยลงคือมันก็อึดทั้งคู่อยู่แล้วนะครับ skill ตรงนี้เนี่ยก็เลยให้มันเสมอไปนะครับ แล้วมาวัดกันที่ damage ที่มันทำได้นะครับต่างคนต่างอยู่ที่ 120 damage พลังโจมตีทั้งคู่เลยนะครับใน skill แรกนะเห็นไหม อันนี้เนี่ยก็ต้องให้มันเสมอจริงๆนะครับไม่มีการค้านอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับไม่ต้องสงสัยอะไรเลยฮะ แล้วมาดูที่ skill ulti กันบ้างนะฮะ skill ulti เนี่ยของซูเปอร์ดาร์กนะครับจะเน้นเข้ากับพวกทีม damage ซะมากกว่านะครับเพราะว่ามีทำให้ติด รับ damage นะครับแถมช่วยแชร์ damage ด้วยเอาง่ายๆเนี่ยจะหมายถึงจะเหมาะกับพวกทุกทีมเลยนะสามารถใส่ได้กับทุกทีมเลยก็ว่าได้นะครับส่วนแทงท็อปเนี่ย ulti ของแทงท็อปเนี่ยจะเน้นไปทางอึดทนทานอย่างเดียวนะครับเลยอันนี้เนี่ยผมคิดว่า ulti ผมน่าจะให้ซุปนะครับชนะไปนะครับสำหรับ skill ulti นะครับซูเปอร์ดาร์กนะครับชนะไปนะครับเพราะว่าแทงท็อปเนี่ยจะมีแค่ทนทานอย่างเดียวนะครับแล้วก็ไม่ได้ช่วยอะไรทีมมากมายเท่าไหร่ก็ช่วยได้แค่อึดนิดๆหน่อยๆนะครับไม่ได้เยอะเท่าแทงท็อปนะครับที่แทงท็อปเนี่ยจะมีทั้งแชร์ damage นะครับแล้วก็ทำให้ติดรับ damage อีกด้วยนะครับตรงนี้เนี่ยผมว่ามันโอเคนะ แล้วก็มีถึง2สถานะใน skill เดียวนะครับส่วน passive เนี่ยของซูเปอร์ดาร์กเนี่ยมีทั้งลด damage นะครับ เห็นไหมที่ผมบอกนะมันสามารถเข้าได้ร่วมกับทุกทีมมาแล้วคิดดูถ้าทีมเราอึดอยู่แล้วแล้วมีซูเปอร์ดาร์กอีกมันก็จะยิ่งอึดอีกหรือว่ามีตัว damage นะครับมันก็จะทำให้ damage เนี่ยยืนได้นานขึ้นนะครับแล้วก็ลดความเสียหายของตัว damage ได้เยอะมากๆนะครับเวลาโดน skill ulti ถ้าไม่ตายอะไรต่างๆนะครับและแถมมีช่วยแชร์ damage และตัวซูเปอร์ดาร์กเองเนี่ยก็สามารถยืนแถวหน้าได้แบบไม่ต้องห่วงนะครับเพราะยังไงเนี่ยเขามี skill คืนชีพอยู่แล้วนะด้วยค่า HP สูงสุด 30% ถึงโดน damage หนักๆยังไงก็สามารถคืนชีพขึ้นมาได้นะครับตรงนี้เนี่ยมันสามารถช่วยได้เยอะเลยนะบางทีลงด่านหรือว่า PVP หรือศึกดวลพวกนี้เนี่ยมันช่วยได้เยอะจริงๆนะครับแตกต่างจากทางฝั่งของแทงท็อปนะครับที่มีแค่สร้าง damage โบนัสต่อศัตรู 8% เท่านั้นนะครับอันนี้เนี่ยก็จะเห็นภาพได้ชัดขึ้นแล้วนะครับยังไงซูเปอร์ดาร์กก็ชนะขาดลอยนะครับสำหรับ2 skill หลังนี้นะครับ ulti กับ passive นะครับซูเปอร์ดาร์คค่อนข้างที่จะกินขาดพอสมควรนะฮะ ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะครับที่ว่าทำไมคนถึงเล่นซูเปอร์ดาร์กเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะครับทั้งที่แทงท็อปเนี่ยมันหาได้ง่ายกว่าแล้วก็แลกพวกของพวกอะไรพวกนี้อัพง่ายกว่านะครับ แต่อย่างว่าครับ skill ของซูเปอร์ดาร์กมันค่อนข้างที่จะเป็นต่อแล้วก็ใช้ได้หลากหลายรูปแบบทีมต่างๆได้เยอะแยะมากๆนะครับผมก็เลยสรุปให้ EP นี้นะครับซูเปอร์ดาร์กเนี่ยเป็นที่สุดของกระสอบทรายเลยนะครับ โอเคก็สำหรับใครที่ชอบนะครับอยากให้ทำตัวอะไรอีกเนี่ยอยากรู้ข้อมูลตัวอะไรสามารถคอมเมนต์มาไว้ได้เลยนะครับแล้วก็อยากให้ผมจับคู่ตัวไหนอีกเนี่ยถ้าตัวมันค่อนข้างอยู่ในระดับเดียวกันนะครับในคลาสเดียวกันเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำให้นะฮะโอเคสำหรับวันนี้ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ